ได้เวลาลงมาเฆี่ยนควายแล้วค่ะ มื้อนี้พาเด็กน้อยออกมาเล่นอยู่ท่งนาค่ะ พากันมาหาเปิดหูเปิดตาแหน่ อยู่คอกหลายกะเบื่อ พอดีพอดีว่าเจ้าของนาที่เฮามาอาศัยผูกควายล่ามควายกินหญ้าเนี่ยค่ะ มื้อนี้เพิ่นพากันสูบน้ำสระออกจากป่าพอดี ก็เลยพอมีน้ำให้เด็กน้อยได้เล่น พากันกินน้ำหม่องนี้ กินหญ้าหม่องนี้ เกียขี้ตมหม่องนี้ บ่ต้องบอกว่ามีความสุขขนาดไหน เบิ่งพฤติกรรมคุณยายกาบควายเผือกและกะเด็กน้อยก็พอค่ะ พากันมีความสุขหลาย จนบ่พากันกินหญ้า พากันห่วงเล่นแต่น้ำเล่นขี้ตมปานควายบ่เคยพ้อ ตกมาปีนี้แห้งแล้งคัก น้ำสระที่เคยมีอยู่มีกินตลอดปีก็บ่มี หญ้าก็บ่ค่อยเกิดค่ะ น้ำสระใดที่พอมีอยู่ก็เหลือนิดเดียวค่ะ ก็ต้องแบ่งให้งัวเพิ่นกินคือกัน เพราะว่าบ่ได้มีแต่ควายเฮาที่หากินอยู่แถวนี้ค่ะ เด็กน้อยก็มีความสุขบักคักเลย และยิ่งมื้อนี้มีรถดินแล่นกายค่ะ เวลารถดินแล่นกายเด็กน้อยก็ฮ้าว